สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุสุคนครับวันนี้เขาก็ได้หอยลอยเมียครับพี่น้องครับหน้าตาคือ
แจ่มใส
เนอะวันนี้ล้วนตับครับนี่ครับ ล้วนตับครับพี่น้องครับล้วนตับตับหมูครับล้วนตับหมูครับ ก้อยผักกันจอง
ตอนคือว่ามันซ้ำซากเลยตอน
โอ้ยอันนี้กันเฮ็ดให้เฮ็ดเองสิเดี๋ยว ดำเจียวพี่น้องครับ
คือมีแจ่วปลาแดก
บ่อยากบ่ครับ
แจ่วปลาแดกผู้ใดเนี่ย
บ่อยากปลาแดกบ่ครับบ่กินปลาแดกบ่ได้บ่ครับเรื่องใด
แจ่วปลาแดกผู้ใดเนี่ย
ฮะกินปลาแดกบ่ได้บ่ครับเรื่องใด แน่ <laughs> กินปลาแดกบ่ได้บ่ก็บอกที่ว่ากินปลาแดกบ่ได้
กินได้ กินได้
ครับครับ
เออแปลกเลยพวกเฮ็ดดังไปยังคือบ่ให้กินปลาแดกวะ พวกเฮ็ดดังเขาบ่ให้กินปลาแดกเลย
ยำเน่า
แม่นซั่นบ่ ตามเราคือปลาแดกนะ เว้าไปเลยล่ะ
ไม่เลยชิบลักใหม่พูดเลยก่อนมาแล้ว
บ่มีดอกว่าข้อยติดคุกแล้วเจ้า
<laughs> นี่ลักใหม่ใช่ก่อน
หาความจริงบ่ได้ เว้าเนาะแงะ บ่แม่นเจ้าไปลักเอาดินนาเขา เขาแจ้งตำรวจจับเอาติ
มันจะไปลักใหม่เขาได้อายเขาว่าไปรถบ่
เขาแจ้งตำรวจจับเจ้ามื้อแลงเจ้าไปลักเอาดินนาเขาน่ะ
อันน้องไม้ขางทางหลวงก็เอาจนเบิดพี่น้องเอ้ย แรกในแตกสองอีแตก มันก็เลยบอกว่าเศร้าเด้อหมอครับอีไทยเนี่ยเขาว่า
เอ้า เขาตัดลงเนาะ
<laughs> นี่แหละพี่น้อง
ไม่ฟรีเนาะ
นี่แหละพี่น้องเบาซื้อฟังแต่ว่าเอาเจ้าเบาไปเบาไปอันนะ
ไม่ฟรี
เป็นหลักใหม่เขารอทางรถพี่น้องเอ้ย
เขาซื้อครับเขาซื้อ รถละ500ครับ
บอกเขาซื้อเลยไปตัดให้เขา
เขาซื้อครับ
เขาซื้อกับเจ้านี่บ่
เซาเรือแล้วคุมื้อขี้คร้านแล้วซื้อถ่านเอาแล้ว
ฮะ สับอะไรบอกพี่ผมลองดิ
170
ฮะ โอ้
170เนาะซาหยังกับเพิ่นบ่เคยได้ซื้อถ่านจักเทื่อเนาะ มาลักเอาของพ่อก็มาลักเอาของผู้นั้นผู้นี้ไปเขาดังแล้วมื้อแล้วเว็นไปเว้ย
อยู่เขาอยู่ยังไงครับ
อยู่เรือนก็ใช้กระทะไฟฟ้าเว้ย
ไม่รู้เขาอยู่ยังไง
คันว่าลูกสาวก็บ่กินข้าวเรือนเนาะ
นายฮ้อยนี่คนขยันนี่พี่น้องครับขยันตื่นแต่เช้าลุกนึ่งข้าวเป่าไฟครับพี่น้องครับ แต่วันเสาร์สิเดินทางอีกครับพี่น้องครับ สิเดินทางไปสอบจองงอนอีกแล้วครับ
เข้าเบาเลยนะ
<laughs> วันเสาร์จะเดินทางอีกได้พี่น้องครับ
เจอกันตลอดสายครับพี่น้องครับ เจอกันตลอดสายเลย FC
ไอ้จี้มาถามบอกนายฮ้อยเขาว่าบ่
บ่
มึงเคยจำได้บ่
ใส่แมส
ฮะ
ใส่แมส
บ่
คนบ่ดังเนาะ
นึกว่าไปหอดเขาฝ่ามือเมียนงอนเลย
คนบ่ดังเขาประจำ
ผัดไอ้ไปใส่คือเสด็จตายเป็นไผก็ได้
คนขวางเว้ย คนขวางนะพี่น้องอร่อยอร่อยไปเรื่อย บายเขานี่บุ้ยเขาทางคนแล้ว มันอยากเขาอายแต่ได้ไปกอดไปหอมเขาในห้องเขาสอบ
อ้าว คนเคยบายเนาะ
จะไปสอบพ่อมูรุ่นเดียวกันกับเจ้าอยู่ปะ พ่อมูรุ่นเดียวกันกับเจ้าไปสอบพ่อกันอยู่ปะ
โอ้ เศร้าซะข่อยว่า
บอกเขานะ
เศร้าก็ว่า ความสุขบ่พี่น้องครับ ตอนแรกก็คิดว่าคนเรียนเก่ง คนเรียนเก่งสิร่ำสิรวยเด้พี่น้องครับ คนเรียนเก่งนี่บ่จบด็อกเตอร์นี่สิบ่สิร่ำสิรวยบ่แม่นเด้พี่น้องครับ ความสิเป็นคนที่มีความสุขเนาะจังซี่นะเรียนเก่งๆสูงๆสิมีความสุขชีวิตเขาเจ้าจังซี่นะไปเบิ่งแล้วบ่แม่นเด้
เป็นหยัง
จูดีเฮาอยู่เมียนอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮานี่ล่ะพี่น้องครับ เก็บ5เก็บ10นี่บ่ติดคุกติดยาก็โอ้รวยคือกันพี่น้องครับ รวยในที่นี้ก็หมายความว่าชีวิตเฮานี่อยู่กับครอบครัว อยู่กับครอบกับครัวอยากกินก็ไปอยากเที่ยวก็ไป อ้าว อยากใช้หนี้ ธ.ก.ส. เนี่ยก็ใช้บ่อยากใช้แล้วก็แล้วนะ อยู่กับเฮาเด้ครับพี่น้องครับ อิหยังเนาะบัดนี้
เฮ้ย
<laughs> คือว่าลงสีดีเด้อซั่น
สิเห็นในหมูบ่วะ
บ่มีดอก
เห็นในตับหมูบ่ หมูคือสิบ่ดี
อยากไปไสก็ไปครับพี่น้องครับนี่ล่ะคือนี่ก็คือชีวิตการใช้ชีวิตครับพี่น้องครับความสุขที่แท้จริงก็คือนี่แหละ อยู่กับครอบกับครัว
คือว่าข่อยอยากไปอยู่กับเมียคนใหม่คือว่าซั่น
บ่มีดอกมีดอก
ฮะ ข่อยสิเอาให้มันได้ข่อยไปอยู่กับเมียคนใหม่ข่อยเบื่อแล้วคือว่าซั่นให้แต่ข่อยไปรับไปส่งลูกหลายแต่ละมื้อคือว่าซั่น
โอ้ย เอาแม่ละคน
คือว่าซั่น
เอาแม่ละคนแม่ละคน
ข่อยเคยถามเจ้าได้เจ้าว่าจั่งเจ้าฮู้บ่
แม่ละคนแม่ละคน
คันเจ้าไปอยู่หม้องใหม่เจ้าสิเอาบ่เมีย
เอ้ย
เอาแต่ว่าข่อยบ่เอาเป็นโตเป็นตนเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเบิ่งดีพี่น้อง
นั่น
ข่อยบ่เอาเป็นโตเป็นตนเพิ่นว่า ข่อยเอาเพิ่นว่า
คนเนี้ย คือจื้อแดกกระเดือกกระดอดแท้อันไหนก็ได้คือจื้อแดกกระเดือกกระดอดแท้
เอาไปยังข่อยสิว่าเอาเพิ่นว่า แล้วข่อยก็ป๋ากับผู้นี้ข่อยบ่ป๋าเพิ่นว่าฟังบ่เด้อเมียข่อยอูมามิ บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง
จื้อเลยครับ
เมียแต่งนี่สองคนครับเมียบ่ได้แต่งอีกต่างหากอันนี้บ่นับเพิ่นว่า อันแค่คู่สอบ
เมียแต่งน่ะผู้เดียว
บ่แม่นแต่งเขาแล้วกับปลาเขาก็มาเอาผู้นี้
ผู้เดียวผู้เดียวอืม
คักก็ หนุ่มสายเปย์นะครับนี่ บ่เปย์เฉพาะผู้สาวเด้เปย์ครอบครัวเขาเลยครับซื้อควายเขาจักโตก่อน
<laughs> ซัวแล้วบ้านี่
ซื้อควายเขาจักโต
อื
บอก FC ดิ
ม
ก็ซื้อควายเขาเลี้ยงอยู่ซะ ฮะ
อืมคนเคยเลี้ยงงัว
ซื้อควาย อืม
ธรรมดาแหละ
ซื้อควายปลาเฒ่าเลี้ยงบ่
อืม
ปลาเฒ่าขึ้นไปเฒ่าเลี้ยง
เนี่ย
ฮะ
ให้คือมาสอยอยู่หั่นน่ะ
ซื้อควายปลาเฒ่าเมื่อเฒ่าเลี้ยง
อืม
แม่นอีหลีบ่เขาว่า
อิหยังไง
เมียผู้คุมื้อเขาว่า ป๊ากับเมียเก่าแล้วให้เมียใหม่ใช้หนี้ให้นี่แม่นอีหลีบ่
อืมบ่มีดอกบ่มีดอกบ่มีดอก
<laughs>
จื้อได้คักเนาะล่ะเนาะ
พี่น้องสลาดนะครับพี่น้องเอาทองผู้สาวเก่ามาขายผู้สาวใหม่พี่น้อง
เออ จื้อได้คักเนาะล่ะเนาะ
<laughs> เอาทองผู้สาวเก่ามาขายผู้สาวใหม่ ผู้สาวใหม่ก็ซื้อวะโดยความบ่จัก
จื้อก็เรียกก็ได้เนาะ
จักมื้อเรามาเข้าคลิปเนาะคือสิเป็นชั่วโมงอยู่ข้อยว่า
ไผที่สัว
หือ
ไผที่สัว
ข้อยแล้วสิสอยเอง <laughs>
อืม
ข้อยสิถามเลาอยู่นะ
อืม
ให้พี่น้อง FC รู้ยินโลด ว่าประวัติพ่อใหญ่อูมามินี่บ่ธรรมดาพี่น้อง
พี่น้องครับ เป็นที่เดินทางในแรงครับ เดินทางน้องแอ้ง ให้น้องอ้วนขับรถไปส่งเลยพี่น้องครับ น้องอ้วนจะพาไปสอบบริษัทคนว่า โหว่า มันแห้งหนาวๆแนวนี่กับบรรยากาศในการและอายว่า
เออ
จังไหนเห็นป่ะไม่ จังว่าบังลมแล้วว่ามันหนาวว่ะ
<laughs>
ยังไงนั่นหนากับบังลมให้ร้อนแล้วว่ะ
บ่มี บ่ได้ขี้เกียจเลยสิมาบังลม
ว้าย หันมาเสียวเบียไปเว้ยหันมาแล่นแล้วเอ็ดเจ็ดยันน้ำหันมาเว้ย หันมาสิว่ากี่บาเบียไปอยู่เขาว่า
บ่ขี่แล้วหนาว บ่ขี่หนาว
รถเก๋งเขาจะไปส่งผมแรง
บ่มีดอก
รถเก๋งเขาจะไปส่งผมแรง
อืม
บอกไอ้ดีเอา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 ไอ้ดี
บ่มีบ่มี
เอาแต่อีแดงเอาอีห่างแกงหัวไป แล้วประจำตำแหน่งไหม
กระจกแตกแล้วครับพี่น้อง ไก่ผูแล่นผ่านหน้า
ไปประจำตำแหน่งไป
รถพญาอูมามิ กระจกแตก
เอาไอ้แดงไปไอ้แดงไปก็ได้
ไก่ผู้แล่นไกลเสื้อกระจกแตกเลยรถเพิ่น เนี่ย ขออนุญาตบาดคำนะพี่น้องเด้อ
แซ่บครับพี่น้องครับบ่นุ่มหัวมวนกับนายฮ้อยครับ
อลี แม่ เอ้าเขาจะเอาเบอร์โทรให้ เออเดี๋ยวส่งไปให้โทรคุยกับเจ้าโลด แม่นแม่นเออส่งไปไล่ให้เจ้า ครับครับสวัสดีครับ
ฝากพี่น้อง FC ทุกคนครับพี่น้องครับ ต่อการขายงัวบ่ครับ การขายงัวบ่ครับนายฮ้อยกับการขายกันบ่ครับ ที่แก้ไปให้ครับ เปิดบัตรเปิดเลย
หืม
เปิดบัตรเปิดเลย
มื้อนี้ <coughs> ทั่วไป
นัดแรกมันนี่ เขาบ่หูดิ เขาบ่หูที่ว่าเปิดบัตรเปิด เบิ่งใคร
เจ้าคือจัก เจ้าคือจัก
ไอ้ครับครับ
เจ้าคือจักว่าปทุมรัฐเปิด
ปทุมรัฐเปิดเฮ็ดเดือนนะว่าปทุมรัฐบอลเปิด
เปิดขายของบ่
ว่าปทุมรัฐเปิดได้หนังวะ
โอ้ว่างานตะการไปหลายเลยครับ ตะการคลองเมืองนั่นสินะ
แม่นเลย เช็ดนั่นเนาะ
บ้าน น้ำค่ำ
จะอาว่าก็สิบ่เท่าไหร่ดอกเท่านัดแรก
อย่าว้าว กำเข้าฟากกัน
อำนาจผมแล้วมืออื่นมัน ตะการมืออื่นมาแล้ว มืออาจเป็นตะการก็ได้นะ
ช่วงนี้พี่น้องก็ต้องทำใจแน่ครับเนื่องจากใช้หนี้ธ.ก.ส. ใช้หนี้เงินล้าน
ของค่ายบ่
เฮ็ดมันจำเป็นครับต้องงวดต้องลงครับ Demand supply เขาเอิ้นมันสวนทางกัน บ่คือตอนไอ้เงินรัฐบาลมาให้ล้านละร้อยเพิ่นน่ะ ตอนนั้นหางัวสิขายก็บ่มีตอนนั้น โครงการงัวขุนเพิ่นน่ะ โครงการงัวขุนเห็นเขาเว้านี่ ยืมเงินอย่าไปเข้าโครงการงัวขุนพี่น้องมันสิได้คืนเร็วต้องเข้า งัวแม่พันธุ์ครับเขาเลี้ยงงัวแม่พันธุ์
เข้ากันบ่
แม่น เลี้ยงงัวแม่พันธุ์แต่ว่าเรามาซื้องัวขุนก็บ่มีปัญหา แต่มันสิคืน เงินเขาช้านะวง สัญญามันสิช้ากว่ากันนะ
ฮะ อันที่เว้านี่เคยเฮ็ดมาก่อนเหรอบ่ยัน
แม่น
ฮะ
แม่น
เพิ่นงัวแม่พันธุ์บ่โครงการเจ้า
แม่น
นะ
แม่น
โครงการเพิ่นงัวแม่พันธุ์ครับ แต่บ่แม่น UMAMI นี่โครงการงัวซอยจุครับพี่น้องครับ ซื้อตัวไหนมาขากินตัวนั้นมา
ส่วนมากโครงการงัวขุนนี่มันสิปีหนึ่งสมมุตินะ
อืม
งัวแม่พันธุ์นี่5 ปีจั่งซี้นะมันสิระยะเวลามันสิต่างกันเพราะเขาเลี้ยงเอาลูกเดะ
อืม โอ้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 
วง
ต้นน้ำเลี้ยงต้นน้ำก่อน
แม่น วงเงินวงดอกมันสิคนละอย่างกันยินเขาว่านะ
ดอกเบี้ยแม่พันธุ์สิบ่แพงกว่าบ่ที่นี่
ก็ร้อยละ 6ส่ำกัน
หืม
ร้อยละ 6ส่ำกัน เพราะว่า พอหมดถ้าข่อยมัน ลูกค้า VIP เดะ A บวกบวกเดะ
เป็นไง จ่ายตรงตลอด
แม่น
ไม่จ่ายเลทตลอด
จ่ายตรงตลอดครับ
อ๋อ
ดอกบ่เคยค้าง ทุนให้ตลอด
อืม ปีนี้จักหมื่นปีนี้
บ่เว้าได้บ่
ปีนี้จักหมื่น
บ่เว้าได้บ่ ปีนี้บ่หลายครับปีนี้
ฮะเครื่องแสนบ่
ปีนี้ 4-5 หมื่น
เครื่องแสนอืม
โอ้แต่ว่าดอกโหดอีหลีครับพี่น้องมันมาเว้าดอก
อืม
เงินแสนกว่านี่ดอก 12,000ดอก 12,000 13,000อะ
สิเป็นหยัง มาที่ใดก็ได้อยู่สิเป็นหยังร้านขาย
มาคำนวณแล้ว
อืม
มาคำนวณแล้วตกดอกร้อยละ 6ต่อปีถามว่าแพงบ่ก็บ่แพง แต่พ่อใหญ่อูมามิแฮ่งปล่อย
คือว่า ฮะ
ดอกร้อยละ 50ต่อปีแล้วยังปล่อยเนาะ
<laughs> อันนั้นมันเงินหมุนเวียน ห่วย เงินหมุนเวียนเนาะ
สิกลับมาสู่วงการนี้เด้อพี่น้อง
อืม
รับเงินกู้เงินด่วนเด้อ
เออ
ไปอยู่เมืองไทยเรซซิ่งครับ
บอกไปอีกแล้ว <laughs> บอกไปอีกแล้ว
ไปอยู่ศรีสวัสดิ์
บอกไปอีกแล้ว รูปแสบครับพี่น้องครับ เป่าน้องหัวมวนครับพี่น้องครับ อย่าเกลียดอย่าขมอย่าด่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อืม
ดราม่าหลายคุมื้อนี้
เราจะให้เขาครับกินข้าวแซ่บๆเบาน้องหัวมวนกินข้าวมีความสุขกับเบาน้องหัวมวนกันก็ดีมีความสุขกันพี่น้องครับแต่บ่เป็นหนี้เป็นสินเขา
แม่น
กินข้าวแล้วกินนอนสบายครับ อืม
เป็นหนี้ก็ให้ฟ้าวใช้ครับเป็นหนี้พี่น้องมันสิผิดกัน เป็นหนี้
<laughs>
ธ.ก.ส.บ่ใช้ก็บ่เป็นหยังดอก
เออ
เนื่องจากว่าเขาบ่ยึด
เออ
บ่คือแต่กี้
อืมคือเอาหั่นล่ะ
แต่กี้ขี่ GTO มาแล้วตึ๊ดๆๆๆมาแล้ว
บ่ เออ
ยึดแล้วแต่กี้
บ่
พี่น้องกันนี่ห่วย คันน้องลงทุนเราสิมันสิ3 ล้านแล้วบ่หน้าเรา
ไผ
พี่น้องกันนี่แหล้ว
บ่
บ่ใช้จักเทื่อเว้ย เงินต้นก็ล้านกว่าแล้วเนาะ
อืม เอา แซ่บอ่ะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับหอยมามีครับนายฮ้อยร้อยเมียครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ